นักวิทยาศาสตร์อาจพบวิธีที่ทำให้เราค้นหาแหล่งกักเก็บก๊าซไฮโดรเจนธรรมชาติแล้ว เรื่องนี้สำคัญเพราะหมายความว่ามันอาจช่วยให้เรามีพลังงานสะอาดใช้ได้ยาวนานถึง 170,000 ปี ผลการศึกษานี้ตีพิมพ์ผ่านวารสาร Nature Reviews Earth and Environment เมื่อไม่นานมานี้ ทีมวิจัยได้จัดทำรายชื่อส่วนประกอบทางธรณีวิทยาที่อาจช่วยให้เราสามารถค้นพบแหล่งกักเก็บก๊าซไฮโดรเจนธรรมชาติได้ง่ายขึ้น และอาจทำให้เรามีพลังงานสะอาดใช้ไปได้ยาวนานถึงหลายแสนปี แต่ก็ขอย้ำว่านี่ไม่ใช่การค้นพบแหล่งกักเก็บ แต่เป็นเพียงการค้นพบวิธีการค้นหาเท่านั้น ไฮโดรเจนนั้นเป็นพลังงานสะอาดแห่งอนาคตที่มีศักยภาพสูง เพราะว่าเมื่อเผาไหม้จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย ปัจจุบันการผลิตไฮโดรเจนส่วนใหญ่มาจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ก๊าซซึ่งก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกได้ไม่มากก็น้อย แต่สำหรับไฮโดรเจนธรรมชาติมันดีกว่านั้นมาก เพราะเกิดจากธรรมชาติมาจากพื้นดินไม่ก่อมลพิษ นับเป็นองค์ประกอบสำคัญมากที่จะทำให้โลกเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสีเขียว และอุดมคติคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์และวิธีการค้นหาแหล่งกักเก็บไฮโดรเจนธรรมชาติมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มันประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกัน 1. บริเวณนั้นต้องมีแหล่งกำเนิดไฮโดรเจนได้ เช่น หินบาซอลต์หรือหินภูเขาไฟเก่า 2. หินกักเก็บ คือหินในแหล่งนั้นจะต้องมีรูพรุนกักเก็บของเหลวหรือก๊าซไว้ได้ 3. มีชั้นหินปิดที่ทำหน้าที่เสมือนฝาปิดทางธรรมชาติ เพื่อกักก๊าซไม่ให้รั่วออกจากใต้ดินกระบวนการเกิดไฮโดรเจนตามธรรมชาติมีหลายวิธี ถ้าให้อธิบายง่ายสุดก็คือ หินบางชนิดผลิตไฮโดรเจนได้เมื่อสัมผัสกับน้ำ แล้วหากไฮโดรเจนติดอยู่ในหินที่มีรูพรุน และปกคลุมด้วยชั้นหินที่ปิดสนิท ไฮโดรเจนอาจตกค้างอยู่ใต้ดินในปริมาณมากนั่นเอง และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแหล่งกักเก็บไฮโดรเจนธรรมชาตินี้อาจมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก หนึ่งในจุดที่น่าสนใจอยู่ที่รัฐแคนซัสของสหรัฐ เพราะว่ามีโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่เรียกว่า Mid-Continent Rift อายุกว่า 1,000 ล้านปีที่ทำมาจากหินบาซอลต์และเชื่อว่าจะมีแหล่งกักเก็บก๊าซไฮโดรเจนปริมาณมากอยู่ในนั้นสำหรับการค้นพบแหล่งกักเก็บไฮโดรเจนขนาดใหญ่ครั้งล่าสุดนั้นคือที่เหมืองแห่งหนึ่งในแอลบาเนียเมื่อปี 2024